สิ
หนึ่ง
กดไปดิ
เจ็ดจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้รายการ
ยิชื่อไพ
โมเมพาเพลิน จะพามา สอนการแต่งหน้านะคะ อันนี้คือหน้าในแบบของเราค่ะ
ค่ะ
ชื่อเด็กชายอะไรคะ
เด็กชายทัชกรประดับทอง
วันนี้จะมาแต่งหน้าลุคอะไรดีคะ
ลูก
ลุคไม่ใช่ลูก
ลูก
ลุคอะไรดีคะ
ลูก
ลูกหมาตกน้ำแล้วกันค่ะ
ไม่เอาไม่เอาจ้ะ
แต่งหน้าแบบลูกหมาตกน้ำแล้วกันค่ะ
ไม่เอาจะเอาแบบโน้ตครับโน้ต12ครับ
ฮะ
โน้ต
แต่งหน้าแบบโน้ตจมูกโตๆเหรอคะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
เอ๊ะ
โอเคไหมคะ เหมือนโน้ตหรือยังคะ
ไม่เหมือนครับ
เหมือนแล้วค่ะตบมือให้หน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาจัดการเรื่อง พิชโชเลเดอร์กันค่ะ
จบแล้ว สวัสดีค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
หยุด